สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนารีดา คำมูลนานะคะ ชื่อเล่นชื่อฮายา ก็ ปัจจุบันนะคะรับใช้อยู่ที่หน่วยอเบคริสตจักรแห่งการทรงสถิตสมุทรปราการค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเรื่องการเรียนค่ะ ก็ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะ ตอนหนูอยู่ม สาม ค่ะ หนูก็ได้ตัดสินใจนะคะที่จะเรียนสายศิลป์ภาษาอังกฤษที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการค่ะ ซึ่งเป็นห้อง เอ็ม อี พี นะคะ แล้วก็การที่จะเข้าเรียนได้เนี่ยสำหรับเด็กเดิมนะคะ จะต้องยื่นเกรดเข้าค่ะ ต้องใช้เกรดทั้งหมด ห้า เทอมนะคะ ก็คือตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม สาม เทอมหนึ่งค่ะ ตอนนั้นหนูก็ค่อนข้างกดดันแล้วก็เครียดค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเกรดจะถึงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความกังวลใจเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ห้องนี้นะคะ เป็นห้องพิเศษค่ะ แล้วก็มีการแข่งขันสูงค่ะ หนูก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็ไว้วางใจ แล้วก็ฝากทุกอย่างไว้ที่พระเจ้าค่ะ จนสุดท้ายนะคะ หนูก็สามารถติดโควต้าได้นะคะ ก็คือมีสิทธิ์เรียนต่อในห้องนี้ค่ะ แล้วก็พอเข้าไปเรียนแล้วนะคะ ก็ช่วงที่เรียนแรกๆก็คือลำบากมากเลยค่ะ เพราะว่าเรียนไม่ค่อยเข้าใจบ้าง ตามไม่ค่อยทันเพื่อนบ้าง เพราะว่าเอ่อเป็นห้องภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือจะเรียนกับครูชาวต่างชาติ แล้วก็จะเรียนภาษาอังกฤษลึกกว่าห้องอื่นค่ะ ทำให้เอ่อเราแบบว่าไม่ค่อย พัฒนาได้เท่าคนอื่น เพราะว่าเราไม่ได้มาจากห้องที่เป็นห้องพิเศษตอนม.ต้นค่ะ ตอนนั้นหนูก็อธิษฐานแล้วก็พึ่งพากับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าช่วยให้เราผ่านตรงนี้ไปได้ค่ะ จนมีโอกาสนะคะได้ไปเข้าแข่งขันโครงการ อี พี เอ็ม อี พี ระดับภาคค่ะ ก็คือเป็นการแข่งขันแบบว่าความความสามารถพิเศษด้านภาษาอังกฤษค่ะ โดยจะ เอ่อให้เด็ก ห้องโครงการพิเศษนะคะ หรือ เอ็ม อี พี เนี่ยไปแข่งกันระดับภาคค่ะ ก็คืออย่างของหนูนะคะ ก็คือจะไปแข่งกันในภาคตะวันออกค่ะ ตอนนั้นหนูก็มีเพื่อนมาชวนให้ไปลงแข่งละครสั้นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าตอนนั้นหนูก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะไปดีไหม เพราะว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองพูดภาษาอังกฤษยังไม่คล่องค่ะ แต่ว่าสุดท้ายหนูก็ เอาชนะความกลัวตัวเองได้ค่ะ ก็คือไปลงแข่งขันนะคะ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยก็คือ เป็นการแข่งขันที่ยากมากค่ะ เพราะว่าเราจะต้องพูดภาษาอังกฤษทั้งตลอดทั้งเรื่องเลยค่ะ ก็คือเป็นละครสั้นที่เราจะต้องพูดภาษาอังกฤษในบทของตัวเอง ซึ่งบทเนี่ยค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ เรามีเวลาซ้อมแค่หนึ่งสัปดาห์ก่อนแข่งค่ะ ตอนนั้นหนูก็กดดันแล้วก็เครียดมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจอธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้ครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ถึงไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าไปหาประสบการณ์นะคะ จนวันที่ไปแข่งค่ะ แล้วก็ผลออกมานะคะ ก็คือขอบคุณพระเจ้าค่ะ ได้เหรียญทองนะคะ ก็คือคะแนนผ่านเกณฑ์จนได้เหรียญทองกลับมาให้เป็นรางวัลของโรงเรียนค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ หนูก็ยังมีโอกาสได้เข้าร่วมนะคะ ค่ายคณะสังคมสงเคราะห์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ก็คือเป็นค่ายที่หนูสมัครไปด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งการเข้าค่ายระดับมหาวิทยาลัยแบบนี้ค่ะ ก็คือเขาจะให้เด็กๆม.ปลายอะค่ะ สมัครสอบสมัครสอบเข้า โดยที่การสอบ การที่จะเข้าค่ายเนี่ยจะต้องทำแบบสอบถามนะคะ หรือทำข้อสอบก่อนถึงจะได้ไปเข้าค่ายค่ะ ถ้าผ่านการคัดเลือกเนี่ยจึงจะสามารถเข้าค่ายได้ค่ะ แต่ว่าข้อสอบเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ หนูก็ตั้งใจไว้แล้วว่าถึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าไปหาประสบการณ์นะคะ ถือว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ จนสุดท้ายนะคะ ผลออกมาก็คือหนูติดบัญชีสำรองค่ะ ตอนนั้นหนูก็ ในใจหนูก็คิดว่าบอกพระบอกพระเจ้าว่าแบบไม่เป็นไร เพราะว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าเราเก่งมากๆแล้วนะคะ จนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีคนโทรเข้ามานะคะ ว่าให้หนูไปยืนยันสิทธิ์ค่ะ เพราะว่ามีคนสละสิทธิ์จนถึงชื่อหนูนะคะ ก็คือหนูได้ไปเข้าค่ายที่คณะสังคมสงเคราะห์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ถือว่าแบบพระเจ้าอวยพรหนูมากๆใน ครั้งนี้นะคะ ก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกๆคนนะคะ ว่าแม้วันนี้สถานการณ์ในสายตาสายตามนุษย์จะดูเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าโดยพระเจ้าแล้วไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ ให้ทุกคนไว้วางใจแล้วก็เชื่อวางใจในพระเจ้า แล้วก็ทำส่วนของตัวเองให้ดีที่สุด ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ทุกเรื่องที่ฝากเอาไว้ จะพบเจอคำตอบ